ฮัลโหล อะไรวะ ของก่อนเอาของก่อนโอ้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ยมันก็
เอามานี่
เฮ้ย
อะไร
ไอ้
อะไรอ่ะโอ้โหเสียง
เกมมันดูฮาดี
คุณกล้อง คุณคิม นั่นตัวอะไร
อยากจะกดปิดอยากกดปิดเออเหี้ย
ไปแล้ว
เสียงลมเสียงลม
ไก่นี่คืออะไรอะ
แปดน้อย
เอ้า
<laughs>
มันยิงคมจังเลย
มันดีเหมือนว่าความรู้สึกเหมือนมัน detect เสียงด้วยอะ
จ้าวันนี้แจกเสียงตอนนี้แจกเสียง
ไอตัวเป็ดมันคืออะไรอะ
ถ้าคลิกมันปุ๊บมันจะบินซัดเรา
ไปแล้วปะ
อ๋อ
ใช่
คุณคิม
พี่คิวไม่พูดเลยคุณคิว <laughs>
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยตายห่ากันหมดเลยคุณกลับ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 เอาหัวเขา
ไปแล้วไปแล้ว เราไปชุบก่อนเราไปชุบก่อนไปชุบก่อน
เอ้า
เอาหัวเขาขึ้นด้วยเอาหัวเขาขึ้นด้วยหัวเขาขึ้นด้วย
หัวขึ้นอย่างหัวอย่าง
โอเค
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นนะเออไม่ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวผมถือไปผมถือไปคุณดันไปเลยคุณดันไปเลย
โอเคโอเค
คุณกดแท็บดูแมปได้นะเว้ย มันจะบอกว่าเราต้องกลับไปที่ไหน
เออแต่ว่า มันตรงไปอยู่แล้วนี่
ใช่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  เนี่ยถ้าคุณเอาของที่เราไปขายมันจะชุบเพื่อนได้เลยเว้ย
แน่นะ
วางไว้คุณดัน ถอยมาถอยมาเฮ้ยเป็ดลูกเข้าไปลูกเข้าไปลูกดีมากดีมากลูกอยู่ในนั้นนะพี่ไม่ต้องคุณอย่าเข้าไปใกล้เกินนะ
เออ
ไอ้ต้องตาย
กูตายกูตายชัวร์กูตายชัวร์กูตายชัวร์
เฮ้ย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 
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ย อะไรอะเป็ดตายเหรอ
เอา ต้องเข้าไปก่อน
เป็ดตาย
อ้าว
โอ้ยปืนแล้วมือจังเลยอะ
โอเคคุณกลับ
แล้วมันฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะหันหลังมาหันคออะ
หันคอมาหันคอ
โอ้ย
หั่นคอหั่นคอเพื่อนเหรอ
มาเพื่อนได้
เนี่ยไม่หันคอตัวเองอะให้เพื่อนดู คุณต้องเสียงพัดลมเข้านะ
เหรอ
ใช่เหรอ
จาละ
อ่า เนี่ย
ซื้ออะไรล่ะในทีนี้
ใช่นี่จะมาซื้อของ
กลับไปแล้วครับ
<chuckles>
อะไรอะ คืออะไรอะ โอ้ยระเบิดระเบิด
โยนไว้โยน
กวนระเบิด
โอ้ โอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ชิต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหนีบโอ้ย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 
ว่าจะตายแล้วคืออะไรเนี่ย
ว้า
โอ้
โอ้
ระเบิด
โอ้ย เกือบตาย
คุณก็แกล้งเขาเกิน
ไปแล้ว
มันจะเสียเลือดฟรีนะอย่า เอาโดนไปดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนไปดิโดนไปดิ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยใครกดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
โอ้ย โอ้โอ้จะตายโอ้
เอา โอ้ยทุกคนเมียว โมซัวเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง โมซัวจัดเลยเลือดทุกคนเป็นไงเนี่ย
100ครับ100
โอเคโอเค
126อ่ะ
มันลดจากตาที่แล้ว
โมซัวจัดอะ
ฮิวไว้หน่อยฮิวไว้หน่อยฮิวไว้หน่อย
อยู่ทุกคนใครเลือดน้อยอยู่นิ่งใครเลือด
ฮิวไว้หน่อยฮิวไว้หน่อย
อยู่ยังไงอ่ะ
น้อยอยู่นิ่ง
ผมอยู่นี่
อยู่ยังไงอ่ะ
โอ้
เฮ้ยคุณเลือดน้อยไม่ต้องหิวเพราะว่า
โอ้ยมันทิ้งไว้ด้วย
หิวมันจะแบบว่าเอาเลือดเราไปให้เลือดเพื่อนนะครับ10 หน่วย
อ๋อ
ตัวคิวนี่คืออะไรแบบกระโดดพุ่งเหรอ
มันทำให้ตัวเล็กลงอ่ะทำให้หยิบได้
ใช่คิว
มันหยิบเพื่อนได้ถ้ากดคิว
หยิบ
โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยของเยอะเลย
อุ้ย คุณ ช่วยยกช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อยเอ้าพี่มิว
อะไรครับ
เอา
เฉิดทำเหี้ยอะไร
ได้ปะเออ
โอเค
แล้ว
เปิดไงอ่ะอ่ะฮะ
ดันไปเลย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 
เปิดประตู
เหมือนยกอ่ะแต่แค่แบบผลักออก อุ้ย ค่อยๆนะค่อยๆนะเพชรค่อยๆถือนะ
โอ้ย600
ไปใส่รถเข็นไปใส่รถเข็น
คุณเนี่ยพอเราหันจอไปมันขึ้นเหลืองเงี้ยกดปุ๊บกดได้
อ๋ออ๋อเหลืองเอาเซนเซอร์เหลืองโอเค
จะ
ไปคุณไปกับผมเอ้าใครมันฮิววะ
มันดูยังไงว่าของมัน
กูไงกูไงกูไง
อ๋อ
มันจะขึ้นสีเหลืองครับถ้าไหนแบบว่ากดได้มันจะขึ้นเหลืองคุณต้องแบบสายกล้องไปมาเรื่อยๆเลย
อ๋อ
วันนี้ไง
แล้วพี่ก็พยายามกระโดดกระโดด
อันนี้อันนี้หนักอันนี้หนัก
ไหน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 
อันนี้หนักช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อย
ไหนไหนโอ้โอ้โอ้
ว้า
พวกคุณสองคนยกกันไปเลยเดี๋ยวผมหาก่อน
ยอมไปไปไปยอมเฮ้ยเฮ้ยอาชิกา
อะไร
อากาโต
โตะ
อะไรอะไร
อากาโต
อะไรอะไร
อากาโต อากา
อะไรอ่ะ
ไอ
อากา
เอากา
อาชิกา
โต
โมโต้
โตะไอกาโตะ
อากาโตอากาโตอากาโต
เออรถเราอยู่ไหนอะ
กดแท็บคุณกดแท็บมันจะเป็นสีฟ้าครับ
เฮ้ยรถยังไกลจัง
รถเราอยู่ตรงกลาง
ไอกาโตะไอกาโตะ
มันจะหล่นไหมอะ
เฮ้ย
ไหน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 
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วปะ
ใจเย็นๆนะ
ตั้งกล่องนั้นได้ไหมกล่องนั้นมันเอียงไง
ได้แล้วเดี๋ยวลองวันหนึ่งวันหนึ่งเออเออ
ไม่
กดตัวอะไรได้
งั้น
E
ยกมานี่ก่อนยกมานี่ก่อนยกมานี่ก่อนยกตามผมมา
อ่ะยกไปโดนยกไปโดน
ตามผมมาวางตัวนี้ก่อนวางตัวนี้ก่อน กี่บาทอันนี้กี่บาท
วางได้เลยล่ะ
ดีมาก
เออ
3,900
3,000
วางก่อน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 เออวางได้นี่
อ่ะ
อะไร อะไร
อ่ะ
อะไร
ผีมันมาไหมวะ
มัวซั่วคุณคิมมัวซั่ว
ไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่วมันมาแล้ว
ผีอะไรผีอะไร
ขายเอาไปขายเลยได้ปะเนี่ย
ผีดำผีดำผีดำ เฮ้ยคุณเอาไปขายเอาไปขายเอาไปขาย ยังไม่ถึง
การเอาเลยอะ
อะไรอ่ะ
ปิดประตูดิ
เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วเหรอ
ไม่มันอยู่ด้านหลัง
โอ้ เอาไงดี เอาไงดี
มันอยู่บ้านเราอยู่
ผีมันอยู่ด้านหลัง
วิ่ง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 
เออ
ไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้ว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 อี
เอาเงินขึ้นเอาเงินขึ้นรถเอาเงินขึ้นรถเอาเงินขึ้นรถยังคุณเราต้องส่งสองรอบเราต้องส่งสองรอบเราต้องส่งสองรอบ
สองสองรอบเหรอ
มีจุดอื่นที่เราต้องไปส่งอีกอยู่
โอ้โหจุดอื่นเหรอ
มันไปแล้ว มันไปแล้ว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 
ไหน
คุณตะกี้ <laughs> คุณเกือบเบอร์ไปหามาแล้ว
ผมมองไม่เห็นตัวดำมากเลยอะ
เฮ้ยกันตายแล้วดิ
อาการไปแล้วเหรอ
การไม่รู้ไปทำอะไรไปแตะขามันบ้างอ่ะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไหนวะไงหัว
ไปอยู่ไหนอะ
ตะกี้ผมพยายามบอกอยู่ว่ามันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง
โอ้ ไม่ไปทางซ้ายอ่ะ
ห้องอยู่ไหนเนี่ยคุณเจอห้องยัง
ยังไม่เจอเลย
เอ้ยเอ้ยอันนี้เอ้ย ตามตะกี้
ตัวผม
อ๋อ
คุณร้องอะไรวะ
มาทำไม ของพิบเลยเก็บรองเท้ามาดีกว่า
มันคือไอ้นี่โอ้ยอ่ะ เนี่ยกดแถบว่าเพื่อนอยู่หน้าเอ๊ะ
ลิงจักจัก
เข้าใจถึงความสำคัญของ stamina เกมนี้เลย
เกมนี้แม่งหมดเร็วมากเลยคุณเลยวิ่ง
อืม
หมดเร็วจริง
ห้องนี้ของเยอะห้องนี้ของเยอะ ฟังครับ
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วจุดส่ง
โอเคโอเค
เอาของใส่ของใส่
เฮ้ย
พัดลม
พัดลมพัดลมพัดลมโอ้ย
อะไร
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยบิน
โอ้ย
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 รถอยู่ไหนอะโอเค
ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เอาบอลปิวบอลปิววาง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 เฮ้ย
เอา
ชิ้นสุดท้ายแล้วครับชิ้นสุดท้ายแล้ว
ไปไปไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
เอา
บินเลย
อุ้ยก็บิน
ก่อนเดี๋ยวมอนมา
วางพัดลมก่อน
บอลมันเปิดประตูได้โคตรน่ากลัว
เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอ่ะ
ปิดประตูปิดประตู
เอาแย่แล้วคุณ โอเค
ตรงนี้ห้องอะไรเนี่ย เอาไปว่าห้องหลบแล้วกัน
ไม่มันหลบไม่ได้หลบไม่ได้
จริง
หลบไม่ได้
เฮ้ยคุณการ
ย่อเอาย่อเอา
เฮ้ยทุกคนทุกคนมาดูนี่มาดูนี่ทุกคนดูมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
อะไรอะไร
เฮ้ย Skibidi Skibidi
โอ้ย Skibidi
โอ้ย Skibidi Skibidi
ดอมดอม yes yes
เจ็ดเจ็ด
กดฝากดฝา
กดฝา
กด
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยเอาบอลตัก
เอาคุณเกิดมาอะไรวะ
โอ้ยเอาบัตรกอม
หิวหน่อยหิวหน่อย
หิวไงอ่ะ
หนังผมอ่ะที่คอ
อ๋อ
ฮิวอีกรอบฮิวอีกรอบฮิวอีกรอบ
ทำไงวะเดี๋ยวนะ
อากาบัตเตอร์อากาบัตเตอร์
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
คิมคิมมี่
ลงมาคุณลงมา
เข้าใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
ไม่มันแค่ตา มันแค่ลูกกระตา มันแค่ลูกกระตา
ไม่มันไม่ใช่ลูกกระต่ายผีมา
ไปตองดอบดอบ yes yes กิบีดอม
ไปดูพวกมัน
แหม
Welcome to summer.
เหลือไปตองอ่ะเหลือไปตองอ่ะ
มาแล้วครับเพื่อนเพื่อนๆมาช้าหน่อยแต่ชัดเจนดี
มิว เอาอ้าวทำไมออกมาเป็นการเรามิวไปไหนอ่ะ
เอ้ยเออจริงๆอ่ะผมไม่ได้จับขามันเว้ยมันเห็นตอนผมซ่อนพอดีเว้ย
เออเหรอ
ใช่
คุณมิว เอาคุณตองอ่ะ
ไม่เห็นเลย
ตามไปดูกันตามไปดูกัน
ตอง
นี่ไงมาเร็วมาเร็ว
ดูหลังให้ด้วยดูหลังให้ด้วยดูหลังให้ด้วย
มาเร็ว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 
stamina หมด stamina หมด
คุณเก็บแล้วกิ้งเก็บแล้วกิ้ง เก็บแล้วกิ้งเก็บแล้วกิ้ง
อยู่คนเดียว